เจ้าหน้าที่สมาชิกทุกๆ ท่านนะครับ กำนันตำบลแม่สลองใน ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ กำนันเทิดไทยนะครับ แล้วก็สมาชิกนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทุกๆ ท่านที่มาร่วม ตลอดจนนะครับ คณะผู้จัดงานที่เกี่ยว
สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผาฮี้นะครับ บ้านผาฮี้ในปี 2567 เนี่ย เราได้จัดประเพณีโล้ชิงช้า ตั้งแต่วันที่ 29 จนถึงวันที่ 1 วันที่ 29 สิงหาคม จนถึงวันที่ 1 กันยายนนะครับ ประเพณีโล้ชิงช้า เป็นประเพณีที่สำคัญสำหรับพี่น้องอาข่านะครับ ถือว่าเป็นการบูชา หรือว่าตอบแทนพระคุณของบรรพบุรุษที่ให้ข้าวเจริญงอกงามนะครับ ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์ ทำให้คนอาข่ามีอาหารรับประทานตลอดทั้งปีนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่างเว้นจากการทำไร่ต่างๆ ก็เลยเรามาร่วมกิจกรรมโล้ชิงช้ากันนะครับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาในเชียงราย หรือว่าคนเชียงรายเองเนี่ย มาเที่ยวบ้านผาฮี้นะครับ เรายังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมไว้นะครับ แล้วก็มีภูมิประเทศ อากาศที่บริสุทธิ์นะครับ มีกาแฟ มีวิถีชีวิตที่น่าค้นหานะครับ ก็อยากเชิญชวนเข้ามาเที่ยวครับผม กิจกรรมปีนี้นะครับ เป็นปีที่ถือว่าเป็นปีพิเศษนะครับ เราจะมีการแข่งขันสองประเภทก็คือหนึ่ง ผู้ชายเนี่ยจะเป็นการแข่งขันโล้ผาดโผน โล้ผาดโผนนะครับ ส่วนผู้หญิงก็จะเป็นการโล้สวยงาม ซึ่งช่วงบ่ายจะเป็นการแข่งขัน ส่วนช่วงเช้านี่ก็เราจะมี 17 หมู่บ้านของพี่น้องดอยตุงเนี่ยมาร่วม แล้วก็มาเต้นมารำมาแสดงต่างๆ นะครับ
สวัสดีค่ะ สส.หญิงจุฬาลักษณ์ ขันสุธรรมนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตที่ 6 จังหวัดเชียงรายนะคะ ก็คืออำเภอแม่สาย อำเภอแม่ฟ้าหลวง แล้วก็อำเภอแม่จัน สี่ตำบลนะคะ วันนี้หญิงก็ได้มาร่วมงานโล้ชิงช้านะคะ ซึ่งเป็นประเพณีของพี่น้องชนเผ่าอาข่าในพื้นที่ของหมู่บ้านผาฮี้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะไม่ได้มีแต่พี่น้องในหมู่บ้านผาฮี้ที่มาร่วมงานเท่านั้น แต่ว่ามีทั้งหมดกี่หมู่บ้านคะ
สามหมู่บ้านค่ะ
สามหมู่บ้านนะคะ มาร่วมงานกัน แล้วก็เป็นงานที่จัดยิ่งใหญ่เหมือนกัน ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ซึ่งพูดถึงประเพณีของโล้ชิงช้า ซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิม ตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะ ส่งทอดมาจนถึงลูกหลาน แล้วก็สืบทอดกันต่อมา ซึ่งบ่งบอกได้ถึงวัฒนธรรม ถึงการดำเนินชีวิตใช่ไหมคะ แล้วก็ความหมายที่ลึกซึ้งมากๆนะคะ ทั้งชิงช้าที่มีสี่เสา เมื่อกี้หัวหน้าเผ่าของหมู่บ้านนะคะ เล่าให้ฟังนะคะว่าทั้งสี่เสาเนี่ยบ่งบอกถึงความมั่นคงนะคะในชีวิตนะคะ แล้วก็ความแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านผาฮี้ที่ได้เชิญหญิงมาร่วมงานที่นี่ แล้วก็ได้มาพบปะพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่นี่นะ ตื่นเต้น แล้วก็ได้เต้นกับพี่น้องด้วย เมื่อกี้เขาเรียกว่าเต้นอะไรนะ เล่นกระทุ้งไม้ไผ่นะคะ ก็สนุกสนานมากนะคะ แล้วเป็นประเพณีที่น่าตื่นเต้น แล้วก็พิธีกรบอกว่าการที่เราจัดงานแล้วฝนตก แสดงว่าเราก็ได้รับพรจากฟ้าสวรรค์ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณค่ะที่ท่านผู้ใหญ่บ้านติดเชิญมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ